ครับโอ้ลงแห้งเลยดินโพ่นตัวนี้พี่ไอ้ ลองวินบ้างละบ่ โอ้น่วมเลยนี่ ตัวนี้เด้
ห้องเราไหนดีวะ
ฮะ
ห้องเราไหนดีวะ
ครับเบิ่ง พี่ไอ้แล้วจะเอาคืนครับผมเรามีวิธีครับ รอนานนะ ว่าแต่รถบักซีเด้อ แต่แม่นบักซีเด้อมันแล่นนี้เราได้นี่พี่ไอ้ <laughs> นี่เด้รอล้างมาห้องบ่
ขึ้นมาแล้วปีนขึ้นมามันขึ้นมาไหว
อีกน้อยนึงตัวนี้
เสียหลังไม่ใช่ปวดเสียพวกเขาวะ
ไม่น้อยก็ได้หนึ่ง
หน่อยวะ
เดี๋ยวโซมาบ่
บอ
มันต้องใส่โซ่หรอกมั้งซ้ำนี่ อีกบ่ ห้องมาสิได้ไหมพี่ใหญ่ นี่ไหม เฮ็ดไปสิได้ไหม สองขางเลยไหม นี่ หาเก่า
เดี๋ยวมันมั่นใจก่อน
นี่ไปน้ำ ไปขางกันไหมตามยักษ์ไหม ได้ สองขางเลย
คนมาไล่ผมจะพี่เขา
เอา ขึ้นยังไงบ่ขึ้น วินครับผม ได้แล้วไอ้เนาะ <laughs> สิยากยังเนาะ ครับผม ง่ายปะ เอาไม้ขึ้นไว้เนี่ยล่ะ เดี๋ยวรอบล้างอีกหาไม้บ่ได้เลย เทคนิคง่ายๆครับผมการเอารถขึ้น
อีกวัน
ไป ขนาดไม่ลมอีกบ่ เล่นผู้ไม้เลยวะเล่นปัดขึ้นเลยวะ
ขึ้นบ้านขึ้นบ่ไหนมันลม
เอาไม้นี่เอาไม้ห้องอีกเนี่ย เอา ครับลมสุดเลยนี่ โพ่นใหญ่เนาะบ่นี่ ครับผมเราจะเอาขึ้นบ่ได้ครับผมพอดีมันมีลม ด้านหน้าไปอีก เป็นดินโพ่นเก่าครับผมดินจอมปลวกเก่า ก็เลยต้องเอาไม้ร่องไว้ เอา นี่ห้องไว้เลย ไงพูดบ่ ห้องหลังอีก เอาก็รอลุ้นกันนะครับผมว่าสิขึ้นได้อีกบ่ สิล่มไปไหนบ่ ขึ้นไหนมาไถ
ฮะ
ขึ้นไหนมาไถ
แล้วก็
ขึ้นไหนมาไถ มันลม
พูดหลาย
พุ่นมองคุณเลยทางเลยมองทางค้าน่ะ โพ่นเลยนั่นโพ่นไงเลยน่ะ เดี๋ยวไปลงมาไงเด้อ เคยเจอมาแล้ว เอาไม้ไว้นี่แล้วพี่ไอ้ นี่หามันลมอีกก็ไว้ก้างนี่ ครับผมนี่แหละครับผมวิธีการเอาขึ้นง่ายๆไม่ต้องไป วิ่นให้ ใส่โซ่ใส่ยังครับผมขึ้นบ่ยากครับรถไถ